เปิดชีวิตล่าสุดแพทริค ดาราเด็กล่าสุดโตเป็นหนุ่มแล้ว เปลี่ยนไปหนักมาก เชื่อว่าหลายๆคนก็ยังคงจำกันได้เป็นอย่างดีสำหรับดาราเด็กแพทริค ชานนท์ที่ต้องบอกเลยว่าหายจากวงการไปนานเลย ล่าสุดโตเป็นหนุ่มแล้ว ผันตัวมาเป็นดีเจประจำคลื่นฮิต 95.5 แถมโตขึ้นแล้วหล่อหนักมาก ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพสวีทกับแฟนสาวอีกด้วย เอาเป็นว่าเราไปส่องชีวิตล่าสุดของเขากันค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิก อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ